ในวันนี้ Hot Story พาอีกหนึ่งน้องใหม่ ไอ พี โอ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งน้องใหม่ที่ว่านั้นก็คือบริษัท Worldflex จำกัดมหาชน หรือ WFX ผู้ทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายเส้นด้ายยางยืดชั้นนำระดับโลก ธุรกิจนี้นั้นมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง แนวโน้มการเติบโตในอนาคตนั้นเป็นอย่างไร ตามมาเจาะลึกสตอรี่เหล่านี้ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สินค้าของเรามีความหลากหลายมาก เราสามารถขายได้ในทุกหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุตสาหกรรมถุงมือ อุตสาหกรรมสิ่งทอทางการแพทย์ อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้กระทั่งพวกทางถุงเท้าพวกนี้นะฮะ แล้วก็จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเรานะ จุดแข็งเราอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือว่า เรามีทีมงานขายที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะฮะ เรามีคนต่างชาติอยู่ในทีมงานเรามากกว่า สิบ คน นะฮะ สามารถพูดได้มากกว่า สิบ ภาษานะครับ แล้วก็สิบภาษาที่เขาพูดกันเนี่ยนะฮะ ก็คือสามารถที่จะว่า worldwide ในทั่วโลกได้เลยนะครับ เรามีการส่งออกไปมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะฮะ จริงๆ mainly คือเราคงปฏิเสธไม่ได้ตลาดอยู่ที่จีนนะฮะ ซึ่งจีนเขาเป็นเมืองอุตสาหกรรมของโลกเลยที่ว่าผลิตสิ่งทอเลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามที่จะขยายในส่วนของงานขยายตลาดเราไปยังตลาดอื่นๆนะฮะ โดยสัดส่วนตอนนี้นะฮะ จีนเราอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกจีนอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยฮะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ กับ สามสิบ ขณะที่แต่ก่อนนะฮะเราไปอยู่ที่จีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่หลังจากนั้นเรามีการดำเนินแผนกลยุทธ์ของเราใหม่นะฮะ โดยการเน้นตลาดนอกจีนมากขึ้น ซึ่งตลาดนอกจีนเนี่ยเราสามารถที่จะ เรียกราคาสูงได้ แล้วก็จะมี margin ที่ค่อนข้างจะดีกว่าเมืองจีน อันดับหนึ่งนะก็น่าจะเป็นผลดีกับผู้ถือหุ้นของทาง Thai Rubber นะครับ stakeholder ของ Thai Rubber นะฮะ เพราะว่าเรา split ออกมาเขาก็จะได้ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะฮะ อันดับสองเรามองว่าเราน่าจะ growth ด้วยตัวของเราเองด้วยเหมือนกัน เรามีแผนที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ก็เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านหุ้นนะครับ หรือคิดเป็นประมาณ สามสิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงจุดนี้จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็ สิบเอ็ดจุดสามหก ล้านหุ้นหรือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งให้กับทางผู้ถือหุ้นเดิมคือ Thai Rubber อีกสัดส่วนหนึ่งก็คือประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงจุดนี้จะเป็นให้กับพนักงานกรรมการทีมบริหารของทาง Worldflex แล้วก็อีก หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่สี่ ล้านหุ้นนะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ก็หลักๆเลยนะตอนนี้เนื่องจากว่าเรามีแผนที่จะขยายโรงงานในพื้นที่เดิมของเรานะฮะ ก็หลักๆก็คงจะไปขยายขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น สองก็คือชำระหนี้เงินกู้สถาบันบางส่วนนะฮะ ส่วนสามเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการขายมากขึ้น volume เรามากขึ้น เราก็ต้องจำเป็นที่จะนำเงินตรงนี้มาใช้ในการเป็นเงินหมุนเวียนภายในกิจการของเรานะครับ เราคิดว่าเราจะน่าจะเติบโตได้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตาม filing ของเราที่ที่ว่าเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราก็สามารถขายได้หมดนะฮะตอนนี้เนี่ยออเดอร์ของเราเนี่ยยังมีพอสมควรเลยเรื่องเรายังทำตามไม่ทันตอนนี้เรามีออเดอร์ล่วงหน้าอยู่นะฮะ ตรงจุดนี้เราคิดว่าคงเติบโตประมาณคงประมาณสองหลักอะครับผม เราก็เน้นจุดเด่นของเรานะฮะจุดเด่นของเราคือว่าสินค้าเรามีความหลากหลายแล้วก็เรามีทีมขายที่แข็งแกร่ง ประสบการณ์ของเรายาวนานกว่าสามสิบปีทำให้เรารู้จักความต้องการของลูกค้าและเราสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ นะครับซึ่งตรงจุดนี้ด้วยแผนกลยุทธ์การตลาดที่เราวางมาทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำตามจุดมุ่งหมายที่เราที่เราวางไว้ได้ครับ
การกำหนดราคาครั้งนี้เราใช้วิธี book building กับนักลงทุนสถาบันนะครับเราใช้ช่วงที่เจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทยี่สิบนะครับแล้วก็ได้รับ แรงตอบรับมาที่ราคาสูงสุดนะครับคือเจ็ดบาทยี่สิบนะครับซึ่งจริงๆนักวิเคราะห์นักลงทุนมองอย่างไรนะครับก็พื้นฐานที่โตขึ้นแล้วโตขึ้นอย่างมีเหตุและผล นะครับมาจากแผนธุรกิจที่วางไว้กลยุทธ์ทางธุรกิจที่สอดรับนะครับทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายการกำลังการผลิต นะครับการ อาร์ แอนด์ ดี ที่ทำให้ Product มี Variety สูง และที่สำคัญคือการที่ไปเจาะตลาดใหม่ๆแล้วมันส่งผลนะครับมันส่งผลกลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขายที่เพิ่มขึ้นในแง่ปริมาณนะครับมันส่งผลในแง่ของอัตราทำกำไรที่สูงขึ้นมากนะครับอย่างที่เห็นด้วยพื้นฐานเหล่านี้นะครับ บวกกับ ราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ทั้ง หกเจ็ด แห่งได้มองเฉลี่ยที่ สิบบาทห้าสิบ เนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนลดนะครับที่เหมาะสมนะครับที่น่าจะได้รับแรงตอบรับที่ดีนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่นักลงทุนสถาบันถึงถึง บิดเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้เราปิดที่ราคาสูงสุดได้ที่เจ็ดบาทยี่สิบครับผม ต้องมองอย่างนี้ครับว่า ประเด็นของโควิดเนี่ยนะครับอย่างที่ที่ผู้บริหารก็ให้ข้อมูลมาตลอดนะครับทางทางสินค้าของ Worldflex เนี่ยไม่ได้ ไป ผลิตในตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับโควิดเยอะนะครับน้อยมากน้อยมากฉะนั้นในแง่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้กระทบนะครับ ในแง่ของ demand โลกยังมีอีกเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการเมนต์เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับก็ต้องต้องเรียนว่าโควิดไม่ได้กระทบแต่อาจจะส่งผลในแง่เชิงบวกก็คืออาจจะมีพวกผลิตรายอื่นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการผลิตต่างๆนะครับ ก็ก็ต้องเรียกว่าโควิดก็ไม่ได้กระทบนะครับทีนี้ การโตไหมมันก็ต้องมาดูว่าแผนธุรกิจที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับบริษัทเข้าตลาดชัดเจนก็คือต่อยอดขยายกำลังการผลิตเราเลยเชื่อว่านะครับเราเลยเชื่อว่า บริษัทพื้นฐานของบริษัทก็น่าจะโตไปกับแผนแผนการตลาดแล้วก็กำลังการผลิตที่เตรียมรองรับไว้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ